สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia ครับเที่ยวลืมแก่นะครับ วันนี้เราก็มาเจอแฟนคลับนะชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อแท็กครับ
ชื่อทัศน์นะครับ ก็ร้องเพลงอยู่ที่บาร์
บ้านนอกกระชาน
บ้านนอกกระชานะครับ ตอนจริงบ้านนอกกระชา นอกกระชาใช่ไหมนอกกระชานอยู่เขาอยู่บนริมเขาตะเกียบเนาะ ตอนแรกเห็นแกยิ้มให้ ผมก็นึกว่า น่านึกว่าเป็นคนบ้านเดียวกัน <laughs> เป็นลูกค้าคนหนึ่งแล้วกล่าวว่าแล้วร้องเพลงแล้วคนทักเราแน่นอนแล้วเป็นลูกค้าแล้วหรือเปล่าว่าหน้าตาคล้ายกันปรากฏไม่ใช่ครับ
ครับ
เป็นแฟนคลับจาก popsia ครับ ก็ดีใจมากครับว่าไอ้จำกันได้นะ เราเพิ่งทำ YouTube ได้แค่ 3 เดือนก็มีคนทักแล้ว โอเคครับ ก็ มีคนติดตามนะครับถ้าติดตามฮอตเซียนะครับฮับเซียนะครับชานชัย .com นะครับ แกเป็นแฟนคลับทุกคนเลย
ครับผมทุกคนเลย
นะครับ <laughs> แล้วฮอตเซีย นะแกจะไปบ้านฮอตเซียนะครับ อย่าลืมนะครับต้อนรับแกด้วยวันไหนจะไปได้ตลอดนะครับ พูดถึงบ้านแกนะครับ แกเปิดต้อนรับ
<laughs> พอดีพอดีบ้านแฟนผมอยู่เชียงรายแล้วผมแบบไปบ่อย แล้วผมแบบแต่ว่าผมดูแล้วว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มีพิกัดไหม
ผมก็เลย ฮะ
มีพิกัดไหม
ไม่มีครับแต่ว่าผมดูจาก ใน YouTube ผมก็เลยว่าอ๋อ
รู้สึกว่าใน YouTube แกมีพิกัดอยู่นะ
นะฮะยังไม่
ไปหาไม่ยากแล้วก็ไปถามแถวบ้านน่ะ เข้าไปบ้านแกถามไม่ยากแล้วสวยวิวบ้านแกสวย
ใช่ใช่ครับ
ผมไปวันนั้นผมไปครั้งหนึ่งคือเอากล้องไปให้แก ผมมอบกล้องหนึ่งให้แกเพราะว่าแกซื้อใจกันเนาะ ให้แว่นตาที่แกใส่ให้ผมอ่ะตอนผมแว่นหาย
อืม
แกให้ไปเลยโอ๊กเล่ไปเลย โอ้เฮ้ยพี่ดีอย่างนี้ทำไมคุณออสเซียดีอย่างนี้ ใจคิด เอากล้องนี่แหละ ให้แกแล้วกันที่ใช้อยู่ก็ดี7ดีแล้วดี90ให้แกไปก็เอาถือกล้องมาให้แก <laughs> วิวสวยถ้าอยู่ตอนนั้นไปหาแกเลยครับแกต้อนรับ ไปแล้วก็ไปแกทำอาหารให้ทาน หลังบ้านแกเนี่ยเป็นแบบว่าทำเป็นห้องครัวแบบ เรียกว่าไงอ่ะมี จะไงมันเป็นคล้ายๆเป็นรายการอาหารทำรายการห้องอาหาร
อ่าใช่
แล้วทุกอยู่บ้านนี้นะครับทุกวินาทีเป็นคลิปหมด แล้วคุณไปทานเขากินข้าวอะไรก็กินคลิปบ้านเขาเลยคือคลิปอย่างเดียวเลยครับกินข้าวทำข้าวคลิปอย่างเดียว <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะฮะ
ครับผม
ใช้ชื่ออะไรครับแล้วผมจะพิมพ์ดูฮะชื่ออะไรครับ
เฟซบุ๊กอ่ะ Music Man Music Man ครับ Music Man
Music Man แล้ว
MU
ผมจะใช้ Facebook ว่าชุมพล จะไม่เปลี่ยนเลย ผมว่าจะเปลี่ยนเป็น popsia อยู่ Music Man
MU ครับ MU
M U
SIC ครับ
S I C Music นะฮะ กำลังแลก Facebook ก็อยู่นะครับ พี่ผมแรกครับ ชุมพลนะ เวลาเราต้องการเร็วนะมันจะกดผิดกดถูกนะ
ชุมพล
ฮะ C H C H H ฮ่องกง C H double O O สองตัวฮะ M
N นะฮะ
M M M P P P O L O L เว้นวรรค คนดี K O N K O N เจอแล้วนี่ ภาพ ผมมาเป็นเพื่อน นะเป็นเพื่อนผมยังเนาะยังเนาะ นี่ครับ อันนี้คือเฟซผม อันนี้คือ ที่ไปบ้านคุณซิมิโจ้แล้วก็อันนี้กัปตันเขา ก็ล่องเรือไปเกาะทะลุกัน
อืม
แล้วก็นี่ฮะเรือนี่เป็นเรืออุปสรรคเรือนิดหน่อยเรือพังนะครับนี่คือเกาะทะลุที่ผมไปมาเที่ยวมาเนี่ย เดี๋ยวไม่ลงครับเพราะว่าการใช้อัพเฟซบุ๊กอัพช้ามากเลยอ่ะ คลิปต่อบางสี่คลิปเนี่ยใช้ประมาณสักบางทีเป็นเดือนในที่เราทำงานด้วยทีช้านี่แต่พวกนี้เขาเร็ว นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะบางทีเราทำงานพวกนี้ยากเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกคิดว่าง่ายเราถือกล้องไปถ่ายไปเห็นเขาถ่ายง่ายโอ้ไปมามันก็ไม่ใช่ง่ายเลย หนึ่งเวลาถือกล้องเนี่ย บางทีเราเฮ้ยทำไมคุณถ่ายเฮ้ยมันแปลกเพราะคุณถ่ายอย่างเงี้ยเพราะเราถือกล้องคุยอย่างเงี้ยบางทีเราลืมไป กำลังคุยมันกล้องตกอย่างเงี้ย เพราะมันมีตากล้องถ่ายให้เราอะ
เออใช่ ครับใช่
สมาธิพอเราตั้งใจถ่ายนึกเลยว่าเฮ้ยเรากลัวเขาคงถ่ายไม่ดีคำพูดถามเขาหรือคุยกันหายหมดเลย
อืม
มันยาก <laughs> ไม่ใช่ง่ายนะเคยเห็นว่าเซียทำแล้วโอ้โหก็มืออาชีพ
ใช่ใช่ครับโอ้โห
ยกให้แกเลยครับเรื่องแกถือกล้อง <laughs>
มุมเมิมได้หมดเลย
ไม่จำผมได้จริงเหรอ
ได้จริงครับ
เลย เหมือนในรูปเลย
<laughs> เหมือนกันเลย
เดินข้ามมาใช่หรอ
ผม
character ใช่ไหม
จริงผมดูมาปีกว่าแล้วครับ
อ๋อปีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่าของเฮียเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นมีช่วงหลังถึงจะได้เห็น
อ๋อ ใช่ผมมาแต่มันจะมาเด่นหน่อย
เฮียต้องออกหน้า ครับ
ผมมาเด่นในเรื่องอาหาร
ใช่
ใช่ไหมคนจะชอบผมทำอาหาร
แล้วอย่างคุณอู๋นี่ก็ผมก็เพิ่งเห็นนะ
อูนี่มาก่อนผมนะ
เซียนะ
แต่ผมเนี่ยมีคลิปหนึ่งที่ว่า มันมีคนบอกให้ผมทำคือไปประทูกับคุณวันนี้ผมไม่ทำหรอกไปทูกับคุณชันชัยไปประทูกับฮอตเซีย
ครับ
บอก ผมว่า ทำไมเฮียไม่ทำเฮียก็นั่งข้างไม่ทำให้แกทำอยากดูของแก แล้วอย่างนั้นเราก็ลองทำดู ก็ไปนั่งคุยกันเนี่ยเขาก็สนใจเราเรื่องหนึ่งเราอ่ะมีคิด เราพูดตลกตลกบ้างบางทีนะหรือบางทีเราทำ อันนี้เลยเอ้าโอเคแล้วนี่เราทำ ก็จะทำออกมาฉีกแตกต่างกับเพื่อนๆที่หนึ่งคือคิดว่าทำแบบน้ำสนุกสนุกแล้วกัน นะของคุณฮอตเซียแกอย่าเป็นสาระนิดหนึ่ง เป็นสาระแกเน้นสาระให้แกไป <laughs> เพราะคนดูส่วนใหญ่ผมว่า ดู Facebook ดูให้เพื่อนๆได้มีความสุขมากกว่านะ ผมว่านะครับ นะก็ขอบคุณมากนะครับย้ำชื่ออีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆชื่อแพทนะ
ชื่อแพทครับ ครับผม
ครับ เฟซบุ๊ก อีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ Music Man นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ
อ่า มิว มิวสิกแมนมิวสิกแมน
มาเที่ยวหัวหินทางไปคอตะเกียบก็แวะมาได้เลยครับ
ที่ร้านบ้าน
บ้านนอกกระชา
นอกกระชานนะครับ อยู่ทาง หาดอะไรหาดเขาตะเกียบใช่ไหม
เขาตะเกียบ
โอเคนะครับ
ทางไปคอตะเกียบ
ใช่ไหมผมก็ไม่เข้าใจแถบนี้เหมือนกันนะผมหัวหินเนี่ย <laughs> วันนี้ตามมาหากล้องเฉยๆนะ
ผมมาที่นี่ครั้งที่สอง
โชคดีเจอกล้องเนี่ย
ครั้งแรกเพื่อน เมื่อต้นเดือนเมื่อไปที่แล้วเพื่อนมาจากฝรั่งเศส
อืม
เข้ามาก็มานั่งนี้ สองคนตามคนน้ำผมเนี่ย มาอยู่นานแล้วแต่ไม่เคยเที่ยวไหน กลางวันก็ทำงานออกฟิลไปทางคุณวีรีจนถึงบางสะพานนู่นแหละ ตกเย็นแล้วกลับ แล้วก็อยู่บ้านเล่นกับหมาที่บ้าน
แกนั่งประจำชวนมา แกชอบฟังเพลงคันที่ ก็มา <laughs> เห็นยกมือไหว้ยิ้มให้ผมก็ลูกค้าเรา <laughs> ลูกค้าเราเดี๋ยวร้องเพลงแล้วจะทักเราใช่ลูกค้าผมแต่ก็ไม่กล้าทักอะไรใช่ลูกค้าเราบอกว่า <laughs> แต่ก็ทักคนผิดในใจคิดเลยนะแต่เราเซ็นว่าลูกค้าแน่นอน คิดว่าอย่างนั้นนะครับงั้นโอเคนะครับแล้วขอบคุณคุณแพ็คมากๆครับที่ติดตามผมนะครับโอ้ดีใจมากครับที่รู้จักคุณแพ็คนะครับ <laughs> เราได้คุยทางเฟซบุ๊กอีกนานเลยนะ
ครับผม
ครับงั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia นะครับเที่ยวลืมแก่นะครับ